พระพุทธเจ้าว่าตัณหานิสยังเราจะต้องอาศัยตัณหา พอไปถึงจุดหนึ่งตัณหาปหาตพังฆ่าตัณหาทิ้งเสีย ประหารมันละมัน ก่อนที่จะถึงการประหารมันนี้ยังอาศัยมัน ท่านเปรียบให้เรารู้ว่าเหมือนบุคคลต้องการจะข้ามฟากฝั่ง จากฝั่งที่มีภัยไปสู่ฝั่งที่ไม่มีภัย บุรุษนั้นมองเห็นแต่น้ำห้วงน้ำอันใหญ่หลวง เขาอาศัยความอยาก ไปสู่ความปลอดภัยเขาจึงรวบรวมไม้แห้ง รวบรวมหญ้าแห้งเอามามัดเป็นฟ่อนเอามามัดเป็นแพ อาศัยความอยากนั้นพยายามขึ้น แล้วเขาก็ได้แพ หลังจากนั้นเขาก็อาศัยแพนั้นพุยพายถ่อไปเพื่อข้ามฟาก เมื่อไปถึงฟากฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว เขาจำเป็นจะต้องละทิ้งเรือแพนั้น คือละความอยากนั้นถ้าเขายังเสียดายแพเสียดายเรืออยู่ เขาก็ไม่สามารถขึ้นสู่ฝั่งแห่งความปลอดภัยได้ ฉันใดเราเกิดจากตัณหา เรามาพร้อมกับตัณหา เราจะต้องอาศัยตัณหาตัณหาพาไปทำบุญตัณหาพาไปทำบาปทำชั่วก็มีแต่เราจะเลือกใช้ตัณหาที่มันพาไปทำสิ่งที่ดีงาม หลังจากนั้นเราจะต้องละตัณหา เมื่อเจริญสมาธิภาวนาสมถะวิปัสสนาไปอีกละเอียดลงละเอียดลงเราก็จะค่อยๆละออกไปละออกไปโดยสติปัญญามันละเอียดอ่อนลง